สีขาวครับ ทิ่มเบี้ยเข้าไป ฝั่งสีแดงเอาทางเดินโคน สีแดงครับ เริ่มบุกด้วยทางเดินโคน สีขาวครับ เริ่มกินเม็ด สีแดงใช้โคนกิน สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวถอยม้าออก ฝั่งสีแดงกดมาด้วยโคน สีขาวเอาโคนแลก สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวจึงถอยม้าหลบ ฝั่งสีแดงเตรียมบุกด้วยเรือ สีแดงครับกินเบี้ยไล่ม้า สีขาวเอาเม็ดไล่ สีแดงทิ่มเบี้ยอีกตัว สีขาวขยับม้า สีแดงกิน สีขาวกิน สีแดงครับผมโยนโคนเข้ามา ฝั่งสีขาวเอาเม็ดกินแลกโคน สีแดงใช้ม้ากินเม็ด สีขาวจึงเอาเรือไปผูก สีแดงเอาเรือผูกม้า สีขาวเอาเรือผูกเรือ สีแดงเอาเรือกดโคน ฝั่งสีขาวเอาม้าบุกขึ้นไป สีแดงกินแลก สีขาวเอาเรืออีกลำขึ้นมากิน สีแดงจึงขยับเรือมาผูกเรือ ฝั่งสีขาวใช้เรือจับม้า ม้าแดงครับ เดินบุกขึ้นมา ฝั่งสีขาวจึงตีรุก สีแดงหลบ สีขาวเอาเรือบุกขึ้นไป สีแดงครับผมจึงกินรุก สีขาวหลบ สีแดงใช้เรือตีรุก สีขาวหลบได้ สีแดงหงายรุก สีขาวหลบ สีแดงใช้เบี้ยหงายรุก สีขาวมีตาหลบ สีแดงเดินเบี้ยหงายเปิดรุก สีขาวใช้ขุนกิน สีแดงครับผมจึงใช้ม้ากินเปิดรุก สีขาวขยับหลบ ฝั่งสีแดงจึงปิดเกม รุกจน สีขาวครับ ทิ่มเบี้ยมาเตรียมโจมตี สีแดงรีบกินตัด สีขาวกินเบี้ยโจมตีอีกครั้ง จากนั้นสีขาวเอาโคนครับไล่ม้า ฝั่งสีแดงใช้โคนผูก สีขาวจึงกินแลก สีขาวครับ เริ่มเปิดโคน สีแดง กิน สีขาวใช้ม้า กิน สีแดงโจมตีเรือ สีแดงขยับขุนมากันพื้นที่ สีขาวขยับม้า สีแดงถามต่อเรือ สีขาวไม่แลก สีขาวจึงเดินม้า สีแดงเอาเบี้ยไล่ สีขาวเอาม้าบุกเข้ามา ฝั่งสีแดงใช้โคนไล่ม้า สีขาวจึงตีรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวตีรุกซ้ำ สีแดงชิดเรือ สีขาวใช้ม้าผูกเรือ สีแดงเดินเรือหลบ สีขาวจึงตีรุก สีแดงขยับขุน สีขาวทิ่มเบี้ยไล่โคน ฝั่งสีแดงดันเรือต่อเรือ สีขาวครับเดินม้าตีรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวเดินเรือ สีแดงเดินม้า สีขาวใช้เรือตีรุก สีแดงหลบขึ้นด้านบน สีขาวปิดเกม รุก จน